รายงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชาญวิทย์ ชาญประไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขามสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ประกอบด้วย ระดับปฐมวัย มีวินัย ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป สาม อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ระดับ ป สี่ ถึง ป หก ใฝ่เรียนรู้ ใฝ่เรียน อ่านคล่อง เขียนคล่อง จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร บริหารจัดการสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ดำเนินตามนโยบาย สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การลดการใช้กระดาษ โดยการจัดทำ พี เอ ผ่านช่องทาง Google Site สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เข้ารับอบรมพัฒนาตนและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง เข้าร่วมงานเสวนาทางวิชาการนานาชาติ ประเด็นท้าทายเรื่อง ห้องเรียน Active Learning สู่ทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี หนึ่ง วางแผนดำเนินการผ่านสื่อโซเชียลมีเดียรูปแบบออนไลน์ ตามจุดเน้นคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง ประกอบด้วย ระดับปฐมวัย มีวินัย ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป สาม อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ระดับ ป สี่ ถึง ป หก อ่านคล่อง เขียนคล่อง ใฝ่เรียนรู้ ใฝ่เรียน และบูรณาการทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง ดี ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีและกิจกรรมปฏิบัติจริง โดยครูจะออกแบบการเรียนรู้ฝึกฝนให้ตนเองเป็นโค้ช ให้ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วม สาม ซี ประเมินผลและความพึงพอใจ สี่ เอ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบ ปฏิบัติตามจุดเน้นด้านคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning เรียนรู้ได้ทุกเวลา ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบ พัฒนาการในการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning โรงเรียนเป็นองค์กรคุณภาพด้านการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ส่งผลให้ได้รับรางวัล ดังนี้ ผลงาน รางวัลด้านผู้บริหาร หนึ่ง ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประเภทวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา สอง เป็นผู้ขับเคลื่อนการจัดประสบการณ์เชิงรุก ระดับปฐมวัยตามแนวคิด พี เอส ดับเบิลยู ไอ เอ็ม ระดับเขตพื้นที่ และปฏิบัติหน้าที่โค้ช ส่งผลให้ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต่างๆ ให้เป็นคณะทำงาน ดังนี้ หนึ่ง ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำโครงงานประชุมรับฟังความคิดเห็นพิจารณาเครื่องแบบลูกเสือ จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สอง เป็นวิทยากรการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อนำสู่การปฏิบัติในการสถานศึกษา ด้านผลงาน ครูและนักเรียน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหนองขามสมบูรณ์ ได้เป็นตัวแทนศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโนนสมบูรณ์ ทั้งหมด สิบ กิจกรรม ได้รางวัลเหรียญทอง เก้า กิจกรรม เหรียญเงิน หนึ่ง กิจกรรม